สวัสดีครับอาจารย์ที่เคารพและ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน นี่ผม นาย Adinan Srimalek รหัสนักศึกษา 5401001622062 จะมาสาธิต วิธีการทำชิ้นวางเท้าโดยใช้โปรแกรม SolidWorks นะครับ โดยมีแบบที่อาจารย์กำหนดมาให้แล้ว ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย ครับ ก็เข้าโปรแกรม SolidWorks เลยนะครับ เริ่มต้นแล้วก็กดไปที่ New Document แล้วก็เลือกมาที่ Part แล้วก็กดโอเคเพื่อเริ่มการสร้างชิ้นงานใหม่ รอสักครู่นะครับ อันนี้ยืมคอมเพื่อนมาอาจจะช้านิดนึง ครับ นี่ก็เป็น หน้าตาของโปรแกรม SolidWorks นะครับ วิธีการเริ่มต้นนะครับ เราก็มาที่ Sketch แล้วก็เลือกไปที่ Sketch นะครับ โอเค โดยชิ้นวางเท้านะครับ จะต้องเริ่มวาดที่ Top Plane โดยการเริ่มวาดชิ้นวางเท้าเนี่ย เราต้อง วาดใช้ Center Line นะครับ ก็ให้คลิกไปที่ Center Line ก่อน แล้วก็เริ่มวาด Center Line สร้าง Center Line มาสักเส้นหนึ่งโอเค หลังจากนั้นก็กดปุ่ม Escape เพื่อยกเลิกการวาด Center Line ครับ แล้วก็มาเลือกที่ Line ปกติก็คือวาดเส้นปกติ ก็ร่างแบบคร่าวๆ ของที่วางเท้าก่อนเลย เสร็จแล้วก็กด Escape นะครับ ชิ้นวางเท้าจะไม่ค่อยซับซ้อนมาก ต่อมาเราก็มากำหนดขนาดเลย ก็กดมาที่ Smart Dimension นะครับ ก็เอาขนาดที่สั้นที่สุดก่อน ก็ตรงนี้ 70 จะขึ้นหน้าต่าง Modify นะครับ เราก็ เลือกไปที่ 70 แล้วก็ติ๊กถูก ก็ได้ขนาดตรงนี้ 70 แล้ว เสร็จแล้วเราก็มากำหนดองศาตรงนี้ ต้องเลือกที่ 2 เส้นนี้ เสร็จแล้วก็คลิก จะขึ้น Modify แล้วเราก็เลือกที่ 92 องศานะครับ เสร็จแล้วก็ติ๊กถูก ตอนนี้ก็ได้ 92 องศาแล้ว จากนั้น อ๋อครับ จากนั้นก็มากำหนดขนาดตรงนี้ เป็น 100 ลองดูกัน นี้ ครับเลือกเป็นที่ 100 00 โอเค สังเกตให้ดี 2 ฝั่งนี้ ไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งจริงๆตัวรองเท้าเนี่ยต้อง ทุกส่วนต่างๆเนี่ยต้องเท่ากันนะ เราก็มากำหนดที่ กด escape ก่อนนะ เราก็มากำหนดที่เส้น โดยให้ 2 เส้นนี้ กด Ctrl นะครับ 2 เส้นนี้ มีขนาดเท่ากันก็คือ equal นั่นเอง แล้วก็ 2 เส้นนี้ก็ต้องมีขนาดเท่ากันเช่นเดียวกัน ก็กด Ctrl กดที่ 2 เส้นนี้ แล้วก็เลือกไปที่ equal แค่นี้แหละครับ เราก็ได้ที่วางเท้า เป็นขนาด 2 มิติแล้ว ต่อมาเราก็มา เลือกความหนา ของที่วางเท้ากัน ก็คือทำเหมือนกับ ตัวประคองสปริงเลย ก็เลือกมาที่ extrude boss base ครับ เพื่อที่จะเลือกความสูงนั่นเอง ก็คลิกมา ครับ ปึ๊บ เสร็จแล้ว เราก็เลือกว่าจะให้มันสูงเท่าไหร่ ตามที่แบบกำหนดเท่าไหร่ครับ 20 นั่นเอง ก็พิมพ์ไป 20 มิลลิเมตร เสร็จแล้วเราก็ต้องเลือก ให้เป็น draft outward นะครับ ซึ่งความหมายก็คือ เป็นองศาแบบลู่ออกนะครับ โดยที่แบบกำหนดให้องศาการลู่ออกนั้นเป็น 5 องศานะครับ ก็พิมพ์ไป 5 องศา ครับ เสร็จแล้วก็ติ๊กถูก ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ นี่คือ ชิ้นวางเท้าที่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็สามารถดูได้ ทั้งมุมมองด้านข้าง ด้านหน้า ด้านบนนะครับ หรือว่า จะเป็นหมุนดูหลายๆมุมก็ได้นะครับ ชิ้นวางเท้าของเรา เป็น ชิ้นวางเท้าครับ ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ